กูรู้แล้วว่าทำไมเขาต้องส่งพวกมึงมาที่นี่ พวกมึงไอ้พวกส่วนเกินของสังคม อยู่ที่ไหนก็สร้างปัญหาที่นั่น จ้า เอาตัวมันออกมาให้ได้
กูต้องคอยระวังไอ้พวกโจรหน้าแดง มันก็ยุ่งพออยู่แล้ว ทีนี้จะบอกได้หรือยังว่าใครเป็นคนยิงปืนในที่เกิดเหตุ ผมไม่รู้จริง บอกมา
กูไม่รู้เว้ยอยากรู้ก็ไปสืบเองดิ มีปัญหาป่ะ
ปากดีนะมึงอะ
แหกค่าย เรื่องใหญ่นะเว้ยแว่น พวกทหารแม่งมีหลักฐานอยู่ในมือเต็มไปหมดอะ
กูไม่รู้อะ ถึงไงมึงกับกูก็ต้องออกจากที่นี่ให้ได้
ไอ้เต้ย มึงจะปอดแหกทำหาเลยวะ มึงลืมไปแล้วเหรอ เราโดนไล่ออกมา2 ปีแล้วนะ
แล้วพวกคุณน้องอ่ะ
ช่างแม่งอยู่วะ ถึงไงมันก็เป็นนักเรียนอะ พวกทหารไม่ทำอะไรอยู่แล้วล่ะ
สักซะด้วย มึงเป็นอะไรกับแดงไปเล่
ซ่อนตัวที่ใต้สักพัก เดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบไปเองไง
มึงกับกูเนี่ยเด็ ไม่ได้เป็นนักเรียนแล้วนะเว้ย ถ้าไม่ติดคุกอ่ะก็ถูกยิงเป้า
สันนิษฐานหรือสงสัยขึ้นมาสักคนหนึ่งก็ได้ ว่าใครเป็นคนยิง
พูดงั้นได้ไงเล่า
ไอ้โนด มึงจะหนีไปกับพวกพี่ป่ะ
ฮะ จะหนีจากที่นี่เหรอพี่ ถ้างั้นกูว่าเอาไอ้บอยปี3ไปด้วยดีกว่า ไอ้หานี่แม่งพึ่งได้
การศึกษาไม่ทำอะไรพวกมึงดีขึ้นเลย จะบอกไหม ถ้าไม่บอกจะนอนตากฝนที่เนี่ย จะบอกหรือไม่บอก
หรือพวกมึงจะอยู่ลองมือลองตีนในผู้ทหารนี่ก็ตามใจนะเว้ย แต่กูอะ ไปแน่
ตามใจมึงแล้วกัน ถ้ากูออกไปได้เมื่อไหร่นะ กูจะเล่นไอ้แว่นเป็นตัวแรกเลย
ดี งั้นมึงสองคนเข้าไปรอไอ้โจไอ้จอร์จก่อน ไม่รู้แม่งพูดอะไรไปบ้าง เดี๋ยวกูตามเข้าไป
โอเค ไป
ไปสิคุณมาโนด
ถ้าไม่บอก หรือไม่ได้ตัวคนยิง พวกมึงทั้งหมด ติดคุกหัวโตแน่
เฮ้ย กูว่าเราไปก่อนดีกว่า ไปไป
ผม
วันนั้นมันเร็วมากครับ
เฮ้ยเกียงมึงดูพวกพี่ๆวะแม่งมอมเป็นแมวกันหมดเลยวะไอ้สัสกลัวหมามากกว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ย พูดอะไรหรือเปล่า
กูเปล่า
อย่าให้กูรู้นะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย บอย เป็นไงบ้างวะ
ไอ้เหี้ยกระโดดอ้วกเลยว่าถามได้ แม่งเล่นถามเรียงตัวเลยว่าใครเป็นคนยิงอ่ะ
เฮ้ย เอาไงดีวะเฮ้ยมันจะไปแล้วนะเว้ย